เนี่ยสภาพขึ้นเลยเนาะ
อืม
คือท้อง
สวัสดีคลิปครับมื้อนี้ก็ อาจารย์ใหญ่สิ
อ่านว่าอย่าง
จุดขายันคัดครับบัดนี้ แปลงไม่เบิดกูอย่างครับ ตะกี้ตัวเก่ามันแทงลงล่างบัดนี้สิแทงขึ้นเทิง
ขึ้นลิฟต์นี่
ได้
ขึ้นลิฟต์
พูดแล้วขึ้นปุกกี้แมคโครแล้วให้เย่ขึ้นยาก
ไอ้ห่า ขึ้นลิฟต์เห็นมันมึงนอกเห็นลิฟต์ขึ้นเนาะกดบันไดเรียนลงมาปุ๊บ
นี่ครับ บัดมันสิซ่ามันสิซ่าหม้องนี้ครับ
บันไดเรียนลงมาปุ๊บเอาเก่าขึ้นกดปุ๊บขึ้นไปเลย
ต้องจุกจิกครับ นี่
ประเทศจะทำอะไร
เพื่อที่ได้รูปได้ทรงตัวนี้อืม
ประมาณใครเลย
นั่งลง
ฮะ
นั่งลง
นางร่อง
อืม
ร้านนั้นนะ
เจริญชัยเลย
สายมือนะ
เจริญชัยเลย
สายมือร้านใหญ่ๆน่ะ
ซ้ายหรือขวาไปนี่
เอาเฮียทำไรเนี่ย
อืม บ่มี
ฮะ
เหล็กไอบีมบ่มี
เป็นไฟบกขายวะครับ เล็กแท้เนาะแล้วเล็กแท้ทำไรเนาะ
อืม <laughs> มันหายากเหล็กไอบีม นี่ครับก็เดินเสร็จแล้วครับนี่ สาย อุ้ยสายเมียนล่มมึง
ดู
ฮะ
เดี๋ยวลมอยู่เนาะวิ่งลมอย่างเดียวอยู่เนาะ
บ่
เยอะแยะระบบ
อืม วิ่งเข้า
เกียร์ออโต้ได้นี่
โตโต้
อืม
น่ะคือโตโต้
เกียร์ออโต้เหรอเนาะ รถนอกเนาะ
ตรงนี้ครับ
เหลือแค่การสวมครับกับใส่กระดูกงูครับนี่
ใช้แค่นี้ได้หมด
อันนี้ก็เตรียมเหล็กนะครับ
ยกคนนะยกคน
เดี๋ยวจะแบ่งเหล็กตัดเป็นท่อนเป็นท่อน เอฟ ซี ว่าใดว่าสิมาส่งนั่นราคามันเท่าใดครับแจ้งราคามาเนี่ย
เมียตายไปแล้วพวกกระทาบีเขาสิเบิ่งหมอ
อยากเจ็บใจเล่นๆเฮ้ยลุง เอฟ ซี ว่าสิมาส่งนะคันอยู่ใกล้มันเส้นเท่าใด
นี่บ่
หน้าหกไหม
นี่บ่
เออ
สองพันหก
สองพันหก
อืม
พอดเ
อืม นี่ยังวะ สองพันแปดตัว
แมนโมแมนไหนบินเนี่ยนี่
นี่ปากนี่ สองหกนี่แหละ
อืม สองพันหก
มันถึงแดงอยู่ที่มันถึงเลย
จักเหลียว
เนี่ยมาถึงมาสูงจะได้ก็ได้
เนาะอันนี้สองพันหกเด้อ เอฟ ซี เจ้ามีราคาถึงกว่านี้บ่นี่ เสร็จละสองพันหก มันไอคือเฮ็ดเด้เขาเอิ้น
ไอ
ไอเนาะ
โอ้ มาเที่ยวรถเจ้า
เฮ็ดบีม
ของเขามันงามแล้วของเขานั่น
ล่าง
บอกว่าเอาไปใส่รถเพิ่น
โอ้ย รถจอดไม่ห้าเปล่า
ไปมันเฮ็ดแล้วแล้ว
นี่จะประมาณนี้ครับตัดแล้วครับ
ใส่รถ
ตัดแบงท่อน เจ้าเจ้าสีกลางปีกบ่ลุง เจ้าเช็ดกลางปีกบ่นี่
กลางปีเลย
ข้างไหม
กลางนะ
เออ มึงเสียวหล่นเลย
เลือก เลือกแต่เอฟซีสิว่า
เอา เอฟ ซี ใส่เฮ็ดจังไดเอาปลาเราถามนั่นนี่ เอฟ ซี เลือกตามใจเลย
จัดให้ตามใจมัก
จะเสียเท่าไหร่
อืม
เอาเท่าไหร่นี่ ตรงไหม เดี๋ยววัดก่อนครับปลาเราเสียว โอ้เล็กจังไดนี่
สองห้าห้าบ่ต้องวัดดอก
ซอย สองห้าห้า มันให้ซ้ำนี่ ไม่แท็กเหรอ ไม่แท็กมันเท่าไหร่
ไปแท็กไปไปหูแล้วมันก็เลียคือเอา
ขอบขอบห้าขอบไหม
เออ
ขอบห้าขอบ
ไปวัดเพิ่งแต่ตัว เออ
เจ้าเชียดกลางปีกบ่
ห่วย กลางอีกที่ได้หุบก็สิหุบ
อืม อืมเอา เอฟ ซีสั่งเลยปลาเราบ่เคยมีสองร้อยมาสั่นถามความแนะนำครับ
อืม
เด็กมาหอดกับตัดเลยครับนี่มันเลี้ยงแล้ว
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิม
หกหมื่นกว่าบาทตัดทิ้งแล้ว
อืม ซื้อสำนีนะพี่น้อง
เอา มึงเฮ็ดหยังล่ะกูละว่ามันมันมันสิตัด
ซื้อ ยัง
มึงจะถึงเบี้ยบ่น่ะ มึงก็นั่งถ่า ว่าจะเอาเรื่องของเจ้าก็จบเรื่องเนี่ย ถ้าบ่เฮ็ดของเฮ็ดว่าไอ้ก็ว่าบ่เฮ็ดตีหันตีนี่ เออว่าที่เฮาน่ะนะ เฮ็ดว่าซั่น
เดี๋ยวเจ้าเจอแทนเตี้ย เออปีนี้เขาเอาแทนเตี้ยว่าปีนี้ เอาแทนเตี้ยไปปีนี้
อย่าไปเอาเรื่องขึ้นไรแต่กำไรอย่างเดียว จะขายอะไรล่ะลงเลย
ฮะ
เงินแล้ว พูดมันมึงเอาเว้ย
นี่นะครับงานมันจะช้าตรงนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นงานเก็บรายละเอียดครับ ไอ้แค่ชุดสากยันคาดนี่ก็บ่เห็นครับ นี่มันต้องแก้ไหมครับ เดี๋ยววัดแท็กไมโครดูครับ แท็กไมโคร สองเมตรแปดสิบแปด เออกระบะตัดอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบห้าครับรถส่งให้ซ้ำนี่ครับ เกินมาสามสิบเซนครับ ประมาณสามสิบเซน เอฟ ซี ว่าเฮ็ดปีกดีป่ะครับ หรือบ่ต้องเฮ็ดเอาแบบเพียวๆแบบล้นเลยไม่ต้องทำปีกมาเอาแนะนำเลยครับสำหรับเซียนสำหรับด็อกเตอร์ หัว ฮะ ย่างดีเลยยืนเปลี่ยนกางเกงก็ได้นะหัวมันสูงแห้งเลย อันนี้ช่วงล้อครับสองเมตร ช่วงล้อหน้าประมาณ ไม่ถึงสองเมตรสี่สิบครับซุ้มล้อนี่นี่ นี่ประมาณนี้ครับ ห้าสิบห้าก็จะล้นอยู่หน่อยหนึ่ง ห้าสิบห้าอู้ ใบแท็กไมโครล้นไปสี่สิบเซนครับ ตัดแล้วครับตัดสองเมตรห้าสิบห้า ผู้นี้บ่ได้ครับ ผู้ใดมีแบบสวยๆก็ส่งมาให้เบิ่งได้นะครับ ปลาเรานี่เฮ็ดไปเรื่อยๆครับคือพ่อเราได้จับจุดครับ
เขาส่งมาที่บอกเขาแนะนำมาที่จะได้
อืมส่งรูปมาให้เบิ่งเลยนะครับมีการเฮ็ดแบบใดมันงามมันสวย อันนี้เฮ็ดเพื่อบันไดนะครับหักลงแห้งบ่ได้ครับ
เห็นบ่ตัดเหล็กขามเรียนน่ะ
อืม เบิ่งครับนี่ตัดเฮ็ดหยังตัดสองเส้นจังซี่ คนดีๆเขาบ่ตัดกันครับ
บากจุบเม็ดเจ้าหน่อย
อยากรู้เหตุผลบ่ว่าตัดแบบนี้เฮ็ดหยังครับ บ่ต้องถามครับถามไหนก็บ่บอกครับ เดี๋ยวเพิ่นคิดพ้อเพิ่นบอกเองครับ ไปสอนนี่ถูกตัวครับ รุ่นนี้แล้ว เป็นหยังคือตัดสองเส้น
ลูกเขย
สามล้อก็เสร็จแล้วครับเอามาขี่แล้วสามล้อเพื่อสิแล้ว
ลูกเขยกูส่งเงินให้ลูกสาวกูยาดูดกูเลยบ่ได้ดูดเลย
<laughs> เอ้ยบ่ได้เด้อรอบนี้เขาว่าให้พ่อเฒ่า ลูกสาวสิส่งให้ต่างหาก บ่ได้กินเขาเครียดเด้อมื้อนี้ต้องไปซื้อเด้อนี่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเบิ่ง พาเบียร์เดิน
มาเรื่องนี้หรอ
ไม่ลองไม่รู้
เอาลงล่างคือเก่ามันติดหยัง
ที่แผ่นเครื่องนี้
โอ้ตะกี้มันยิงอยู่ทางพุ่น อ๋อ มันยิงฟังเครื่องมา นี่นะครับ ขั้นรถพ่วงกะสามมือครับเฉพาะเฮ็ดตัวนี้ครับ ตัดเหล็กเลยครับเรียบร้อย
เนี่ยสิเราครับพี่น้องเอ้ยพวกเขาไทยเขาก็ไทยตัวเงินนั่นล่ะพวกเขาดึงเด็กเฮ็ดให้เขาเบิ่ง
อืม อืม
ไปเฮ็ดไป เฮ็ดนึงก็เฮ็ดแล้วก็มือขั้นหลังเบิ่ง
ผู้ใดลูกเขย
อืม
โอนยาดูดมาให้ไม่ได้สิแตกซ้ำ ลูกสาวอมหมดเลยวันนี้ ครับขาดเรียบร้อยครับ ไป
มาจ้างจับแก
เออ
เออ มันกระล่ำบ่
เห็นบ่เฮ็ดซอยกับเว้าพี่น้องบ่ซอยกับเว้านี่ มันสายลมแตกแล้วบ่นั่นทับ เอ้ย เดี๋ยวกระบะสิขึ้นห้านก่อนได้นี่ รถบ่ทันได้เรียนได้กระบะแล้วแล้วแล้วก่อนล่ะ อัน ข้อกระเฝ้ามาเอาแล้วครับ โทรมาหลายคนหั้งบ่มาเบิ่ง บ่ทันเห็น
ลงมาอยู่บ่
บ่ทันเห็นของต่อล่ะว่าซั่นโอ้ย
โอ้ยดีแล้วรถตัว
อืม
เออ
เห็นขอรุดนี่ยากเลย
เห็นขวานมาได้
อืม
มันจะเป็นราคาได้ถามหน่อย
อืมกล้าซื้อจักบาทว่าซั่น